สายลาออกจากงานโดยใช้อารมณ์นะครับ อย่าพึ่งนะ มาอ่านเล่มนี้ก่อนนะครับ เล่มนี้ก็คืออยากให้คุณลาออกแบบมีเหตุผลมีขั้นมีตอนนะครับ หนังสือชื่อว่าตัวทำงานแต่ใจลาออกนานแล้วนะครับไม่นานและนะครับ ก็เล่มนี้เขาก็จะแบ่งเป็น3 part นะครับ part ของ ก่อนลาออกนะครับ ก่อนลาออกนะครับมีเรื่องของอะไรให้อ่านบ้างเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ ระหว่างนะครับเป็นช่วงลาออก มีอะไรให้อ่านบ้างอยู่ตรงนี้นะครับทำอะไรบ้างแล้วก็หลังลาออกนะครับ มันจะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านหมดแล้วเราจะได้วางแผนถูกว่าก่อนจะลาออก อย่าใช้อารมณ์นะครับ ใช้เหตุผลนะครับ เตรียมความพร้อมก่อนลาออกนะครับ จะได้ไม่เคว้งคว้างคนข้างหลังไม่เดือดร้อนคนรอบข้างสบายใจนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตะกร้าไว้ให้นะทุกคนนะ ใครกำลังคิดจะลาออกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่เบื่องานหมด passion ขอเป็นนายตัวเองอยากลาออกเซ็งหัวหน้ารำคาญดราม่านะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่านก่อนอ่านก่อน